crazy ก็ได้อย่างนี้อย่างนี้อะไรก็ได้ชอบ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 รอแป๊บหนึ่งนะ
ชอบชอบ
ให้เวลาโมนานิ่มหน่อยโมนาจะเปลี่ยนใจชอบผู้หญิงนะ
เอาแล้วตอนนี้อ่ะตอนนี้คือตอนนี้คือปลอมเหรอไม่ใช่จริงเหรอ
ตอนนี้คือเฟนตี้ TikTok 3 วันไอ้4 วันเนาะ4 วันได้เลยแต่ที่หลังอยากจริงๆหมดใจค่ะคุณโสดไหม
แม่น
คุณโสดไหม
คุณสอบไหม
You single?
โสดโสดโสด
โสดเนาะ ได้เลยได้เลยให้เวลานิดหน่อยตรงนี้แค่นักแสดงหน่อยนะที่หลังฉันอยากฟ้องหลักกับคุณ <laughs> ลงเพลงก็ดี <coughs> crazy ได้น่ารักได้ที่ไหนหาผู้หญิงอย่างนี้อ่ะฮะที่ไหนหา
จริง
จริงเลย ภาษา
ใช่
อังกฤษได้
อืม
ภาษาไทยได้
อืม
ภาษาเกาหลีได้
อืม
ภาษาอะไรญี่ปุ่นได้นิดหน่อย
แม่ thank you so much
นิสัยอะตี Oh my
แม่ thank you แม่ thank you
ที่ไหนคะ
แม่ thank you แล้ว รักไหม
คนเยอะ She have boyfriend? ฮะเมื่อไหร่ทำไมฉันไม่รู้อ่ะ ทำไมฉันไม่รู้อ่ะทำไมไม่บอก เมื่อไหร่อ่ะ เมื่อไหร่มีแฟนอ่ะ ฉันยังไม่รู้เลยเมื่อไหร่อ่ะ อยู่ด้วยกันนานเท่าไหร่ จีบช้างจีบอย่างนี้มามีแฟน เจ้าชู้เออมวยไทยเขา
แฟน
ไม่รู้ว่า คุณ เป็นใคร บางที <coughs> กับคนที่ชอบจริงๆไม่อยู่ด้วยกัน เป็นปกติค่ะ ที่ชีวิตก็เกิดขึ้นบ่อยๆเลย โมนาแค่หวังว่าคุณมีความสุขทุกวันนะ ใครทำให้คุณมีความสุขก็ไม่เป็นไร อาจจะไม่ใช่โมนาแต่คุณทำให้มีความสุขก็ได้เลย โมนาก็ต้องอยากมีหนึ่งคนที่รักฉันจริงๆโมนาไม่ชอบผู้หญิงเจ้าชู้เลย แค่นี้นะ
โมนาฟังก่อน ก็วันแรกวันแรก วันแรกก็บอกแล้วว่า เออ มีแฟนเป็นผู้ชาย แต่ว่าอยากลองผู้หญิง แล้วโมนาก็รู้แล้ว โมนาก็ตกลงไง
หูฟังไม่มีแบตเตอรี่แล้ว ฟังไม่ได้เลย รอแป๊บหนึ่งนะ รักนะ
รักใคร
ไม่ใช่รักคุณโมนารักพี่จ๊อบโมนาตัวนี้ดูคุณป้าพูดรักนะ I'm sorry I'm sorry คุณ เวลาฉันรักคุณคุณเจ้าชู้ โมนากับคุณจุแล้วโอเคตัวนี้โมนาอาจจะได้ยินเสียงไม่ได้แต่ดูป้าได้ แค่นี้ก่อนเถอะแค่นี้ก่อนเลย จำได้ปะ ในใจของโมนาแค่มีหนึ่งใจคุณทำให้โมนาเสียใจอย่างนี้ สักวันหนึ่งโมนาจะไม่รู้รักคุณยังไงเลย หวังว่าคุณไปคิดดีๆทำอย่างนี้ถูกต้องหรือเปล่า ถูกต้องเปล่า แค่นี้ก่อน ไม่ได้ยินเสียง หูฟังไม่มีแบตเตอรี่เลย
พี่ชอบขอบคุณค่ะ พี่ชอบขอบคุณค่ะ
ได้เปล่า
โมนา
คิดดีแล้วไหม
ได้ยิน
ใจของฉันตัวนี้เจ็บมากเลยรับผู้ชายไม่ได้รับผู้หญิงก็ไม่ได้เลยพี่จะ sorry นะ
โมนา
ทับพัง โมนาไม่อยากเจอคุณชื่อนี้เลย ห้าม ไม่อยากเจอเลยเสียใจ
ใครอ่ะ ใคร
ห้าม
ไม่รู้จักคำ
ห้าง
ไม่รู้จักคำ
是อะไรอะพี่อะ
ไม่รู้จัก เขาคือใครเขาคือใคร ไม่รู้จัก
ห้าง
ไม่รู้จัก
ผู้ชาย Hans
ฮะ
Hans
ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก
Star Star
ไม่รู้จัก
คุณตัวนี้ไม่ใช่ผู้หญิงเด็กเจ้าชู้ตัวนี้ผู้หญิงโกหก ด้วย
ไม่โกหก เพื่องเพื่อง โมนา โมนาเพื่องเขาคือเพื่องเพื่อง
กำลังทำอย่างนี้
โมนา โมนาฟังก่อน
กำลัง
โมนาฟังก่อน โมนา โมนาฟังก่ เพื่อนเขาคือเพื่อน
ก็เราจะไปจำเล่าเลยวันนี้ไปจำเล่า
โมนา
ไม่เมาไม่กลับ
โมนาฟังก่อนฟังก่อน ฟังก่อน คอนเทนต์คอนเทนต์โมนา โมนา
ไม่มีโมนาแล้ว รักที่ทำให้คุณแชร์ Ghost Rider พี่จ๋า คุณทำอะไรอ่ะ
คอนเทนต์คอนเทนต์ โมนาคอนเทนต์คอนเท
โมนาก็ไม่อยากดูอ่ะ
นต์
พี่จอบพาโมนาไปได้ไหม
พาไปไหนอะ
โมนาไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วโมนาที่เสียใจโมนาอยากเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนประเทศ มันพรุ่งนี้ไปคุณประเทศอื่นได้ไหม คุณชื่ออะไรอ่ะยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ใจอย่างนี้ใช่ไหมโมนา
พี่เสือไปเติมเหล้าเลย
ใจอย่างนี้เลยใช่ไหมโมนา
เติมเหล้าให้เมา
ก็อธิบาย
วันนี้ไม่เมาไม่กลับบ้าน
ให้ฟังนี่ไงเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนถ่ายคอนเทนต์ถ่ายคอนเทนต์
ปิงเพื่อง FC ดูวิดีโอไหม ปิงเพื่องถ่ายวิดีโออย่างนี้อ่ะอย่างนี้ โมนาไปแล้วนะ
โมนา โมนา Come back
ไม่มีโมนาแล้ว
Come back Come back Come back โอ้ โอ้โมนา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 
ช่วยฉัน ช่วยฉันนะ
จับมือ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 ฉันจับมือฉันโมนาจับมือฉัน โมนาจับมือฉันเร็วเร็ว โมนา ไอ้กู ไอ้กู โมนา
ไม่เหนื่อยเหรอ
โมนา
ไม่เหนื่อยเหรอ
โมนา โมนา จงจงอ่ะไม่เอาไม่เอา โมนาจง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 อ่ะพี่จีพี่ดีใจพี่ดีใจไม่ดีหรอ
ไม่เหนื่อยเหรอ
อยากโกรธได้ไหมอ่ะ
ตอนนี้วิ่งผีแล้วกูเดดูไหม ดูตาของฉัน คุณเปลี่ยนปกติ ตอนนี้เป็นแฟนกันไม่ได้เป็นเพื่อนกันเลย โมนากับคุณจบแล้ว
ยังไม่จบยังไม่จบ
จบแล้ว
ไม่จบไม่จบ
จบแน่ๆ
ไม่จบ
ถ้าที่หลังฟ้าให้โอกาสเรา ลองดูแต่ตรงนี้จบแล้ว
ไม่จบไม่จบ
ถ่ายวิดีโออย่างนี้ อยู่ที่ TikTok ไม่จบ พรุ่งนี้โมนาก็ถ่ายวิดีโอกับผู้ชายไม่จบได้ไหม พี่จ๊อบ พรุ่งนี้มีเวลาไหม
ไม่มี ถ่ายวิดีโอกับผู้ชาย